สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้สดๆอยู่หลังเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอยู่วัดบางปิ้งนะครับมื้อนี้เริ่มทำการแสดงนะครับ2 ทุ่มถึงตี 3นะครับ พี่น้อง
เขาเฮ็ดธุรกิจได้เลย
แม่น
อันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์อยู่บ่
แม่น
โอ้ยมันคนขายลอตเตอรี่ อันนี้เขาเฮ็ดธุรกิจได้เลยเนี่ย
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดสองคน
เฮ็ดหยัง
ผู้สาวผู้ขึ้นนี่เด้
สาวเด้
ขอเงินหมอลำเด้
<laughs> โอ้เจ้าเตี่ยว่าแล้วเขาคือรู้จักไปเคาะประตูรถเบียร์
10คนมันได้สอง
โอ้สวัสดีครับเจงเป้ง
เออมาแล้ว
ใจยิ้มปุยปุยโอ้ย
อืม
ไปละเบิ่งที่น่ะ
เขากินนี่ไหม
เอ
เออ
ความคิดเจ้าของว่าใส่ไรนุ่น
เออคืนแม่
ก็เลยเออ ขันยางไปหาทีมคอนไว้ก็เป็นน้ำเบิ่งแต่บักจาง
นี่แหละ
บักจาง
บักจางบักจาง
บะจางไหมกระจาง
โอ้บะจาง
เออ
บ้านบักจาง
บ่แมนขามันจางมันเลยซื้อบอกจาง
คนเลยเอิ่นขาจางนะครับก็เลยยิ้มปุ้ยปุ้ยมันมาแล้ว
โอ้ยก็ยิ้มไปใส่ละ
กันหลังเวทีก็มาหาน้องฟอด
ก็บ่ได้เก็บกดขึ้นนุ่นเนาะ
เมียคุ้มเนาะ
เออเอา
เจ๊เปลี่ยนกันไปคนละวงดอกคนหนึงไปวงสองคนหนึงไปวงหนึ่งเนาะ
แต่ต้องสั่นตัวเนาะเห็นการทำธุรกิจเนาะมันก็ต้องแยกย้ายครับ หาเมียอีกผู้หนึงก็ได้
นี่แหละคือล็อกหมอเขาแตก
เออ
บ่ไปเด้อสิถ่ายอยู่บ้าน
เฮ็ดอย่างเนาะฝรั่งเนาะฝรั่งเนาะเฮ็ดอย่างเนาะฝรั่งสวัสดีค่ะนี่เฮ็ดอย่าง
ไม่ต้องปิดทำไมคนดูเยอะจังวันนี้100 กว่าคน
ไล่ทั้งไหนลูก
ในเฟซจ้ะ
ไม่เฟซ
สวัสดีค่ะ
จ้าตอนนี้เรียบร้อยทุกระบบ
สวัสดีจ้าเอ้ยมีมาลัยแล้ว
มีคนตอบถูกแล้วนะคะ ก็คือ
เฮ็ดมาไล่ให้อันผู้เฒ่านั่งใกล้ๆนี่นะแม่
เอาผู้เฒ่า อุ้ยไปก่อน
อย่างนั้นอุ้ยผู้เฒ่า
กล้องแหมกล้องแหมมันหมุนอัตโนมัติแหมนั่น
มันขึ้นแจ้งแจ้งไว้นี่ เด็กๆกันยังอวยไปอีกทางนึงก็ว่าผู้เฒ่าราชีเดี๋ยวนี้มีภาษาดิหลายคนก็อีงงว่าเป็นอย่างค่อยเห็นค่อยมีภาษาอยู่อั่นมันแปลความเนาะมันเป็นระบบอัตโนมัติของ
ผู้เฒ่า
YouTube มันยังมีคำแปลภาษาหางเดียวเว้าเล้าเว้าเล้าเข้าไปกับอีแปลถึงแน่บ่ถึงแน่
มันคือมีตัวหนังสือขึ้นลุยไล่
ถ้าพูดไทยแบบนี้อ่ะถ้าพูดภาษากลางมันจะพิมพ์ไปถูกเลย ที่แรกนึกว่าเอาเพิ่นเฮ็ดจังไดที่แท้มันเป็นแบบอัตโนมัติ
เออว่าแม่นเพิ่นใส่แอปใส่
แม่น
ถ้าผู้เดียวก็เป็นติคลิปเดียวคือชวนผัวไปหันไปหนีโลด
สวัสดีค่ะ
ไปที่พาไปถามพระเอก
ผู้ใดว่าผัวว่าเป็นผัวบ่เคยเป็นจังซี่
ทีมงาน
พระเอก
สวัสดีครับพระเอกท็อปธนาชัย
สวัสดีครับเสีย
นะครับ นี่
เอาจังสิเอาจังสิ ไอเจบีถาม
บ่บีถามบ่เป็นพี่นนท์ล่ะดีแล้ว
ค่อยบอก
พี่แล่นหนีเพิ่น
เป็นยูทูบเบอร์ต้องเอาถามตัวเนาะ
เห็นคนรอมาได้เมียข่อยนี่ ปากบ่ออกรถเออครับใครในตาดาผวงว่ะ คลองไหล
เพิ่นเลยสิรู้
เจบีเอาเจบี
เพิ่นเลยสิรู้เนาะไอ้กัน
เจ้าเคยด่าแบบแห้งสุดนี่ จังไหน
โอ้ยดาวคักแล้ว
บอกเอาสัมภาษณ์
อีพอรูปรอแล้วเพิ่นด่าเอ้ย
หัวเอ้ย
เป็นไงครับพี่ท็อปเขาออกงานมาได้มื้อนี้พื้นที่
ขึ้นที่สี่เป็นบอก
เมียนบ่ เกษตรสบูรณ์
พระโคราช
โคราช
5 6 7 8 9วันที่5
มื้อนี้หาแล้ว
ขึ้นที่ห้า
เป็นยังไงครับพอใจประทับใจ
ห่วยอาญาชูมือเหรอวะ
เออเนาะ
เอออาญาชูมือประทับใจครับประทับใจเพราะว่าหนึ่ง คือจังคอมเมนต์พี่น้องว่าล่ะหมอลำใหม่ แต่ว่าคนมาไผก็อยากเห็นแหมบอกง่ายๆหมอลำใหม่ไผก็อยากเห็น คือบางคนเขาซาไปนี่ บ่ได้ว่า บ่เสียขอต้องไปเบิ่งกับตาเออขอต้องไปได้ยินกับหูพ่อมาแล้วบัดนี้ มันเป็นจังได๋ฮู้บ่ มาเห็นกับตาแล้วก็บอกต่อกันไปอีกได้บัด
ครับ
มันแม่นอีหลีเพิ่นว่า
รอบนี้ก็คือออกมาก็คือเต็มทุกสนามเนาะ
ครับ
มันที่ไปประสูจน์กันคือรอบสองที่เขายีออนทัวร์ลงมาอีก
แม่น
ถ้าเขาติดใจเขามาอีกแน่
แน่นอน
นี่รอเบิงอันนี้คือรอเบิงเป็นบทพิสูจน์ของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เลย
แล้วก็ผลงานก็คือตอนนี้คือเฮาคิดแล้วว่ารอบต่อไปเฮามาเฮาสิเอาหยังมาแต่ว่าบ่ซ้ำเก่าเด้ เออบ่ซ้ำเก่าตอนนี้มือขึ้นเฮียหน่อยมากก็สร้างเฮ็ดโชว์เพิ่มอีกแล้ว
เพราะว่า
เพิ่มอีกแล้ว
งานกทมหลาย
แม่นครับ
ครับ
คือต้องบ่เบื่อนะต้องบ่ซ้ำเก่าต้องบ่จำเจครับพี่น้องขอบคุณแฟนคลับ FC ครับที่ ให้ความเมตตาและก็เปิดใจกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
คอมเมนต์เขาไปอ่านมีแต่กำลังใจล้วนๆดีหลาย
ดีหลาย
แต่แค่มือเขาตั้งเวทีทัดแน่บ่ทัดแน่จนมาฮอดมือนี้
ครับ
ห้างานผ่านไป
ถือว่าผ่านไปด้วยความ
ไฟมาเดี๋ยวไอเสียบสายชาร์จก่อน
ผ่านไปด้วยความราบรื่น
ครับ
นะครับราบรื่นก็ขอให้
สวัสดีครับ
ราบรื่นซุมือแล้วครับขอให้ปังปังซุมือเด้สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับเริ่มต้นดีแห้ง
ฝากพี่ฝากน้องไว้น้
เครื่องเสียงพี่น้องเอ้ยเจ๋ยังล้ำเสียบล้ำนัวคักเนี่ยเจ๊ แต่ทางหลังเนี่ยซ้ำนี่เอาชุดทางหน้าที่เอาได้ที่เอาอีหลีบ่มันย่องดิบ่มันมาย่องกันเด้อีหลีเด้
ำมื้อนี้ล่ะอยากให้มาเนาะอาจจะเปิดเสียงดังได้อยู่
เออมื้อนี้เต็มที่บ่มีรถเสียงมื้อนี้
คืนนี้อยู่พระประแดงมันก็ธรรมดาเนาะมีแต่ตึก
แม่นครับตี 3โดยประมาณครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ วัดบางปิงครับข้างวัดบางปิงสมุทรสาครพี่น้องมาให้กำลังใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ม่วนๆกันแน่นอนครับผม
ครับ
เป็นได้ใช่ปะ
นี่แหละก็ฝากพี่น้องครับพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน
ครับ
พระเอกท็อปธนาชัยครับกับผู้จัดการมาเดียวเนาะเพิ่นดูแลภาพรวม
แม่น
ครับบอสโจเราก็อยู่บ่ค่อยได้มาเฮียหน่อยแล้วก็บ่ค่อยได้มาดิ
ของผู้จัดการมาเดียวก็สิเป็นนี่ล่ะส้น บุคลากรทางด้านการใช้แรงงาน
ครับ
อยู่นี่ของท็อปก็สิเป็นบุคลากรทางด้านใช้ศาสตร์และศิลป์
ครับ
ชัดเจนดีอยู่
ครับ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับบอสโจเฮียหน่อยซอโนดโอ้ยเป็นคือว่าตรงๆซะเฮียซอบอสสบายใจได้เลย
ครับ
สบายใจได้เลยทีมงานเฮาเต็มที่อยู่แล้วเนี่ยเห็นบ่คำมานี่บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้เริ่มแล้วเด้
ครับ
น้องๆแดนเซอร์เฮาก็รู้หน้าที่เด้แต่ละคนคือคันแม่นว่าเล่นก็คือได้เล่นนะครับ
เพราะปันเฮ็ดมาโดนแล้วเนาะ
แม่น
มาเบิ่งบรรยากาศ
นี่แหละแต่ว่ามีคนบอกกับผมอยู่ว่ามันบ่คือเฮาก็เฮ็ดมันคือเฮ็ดมาแล้ว4-5 ปีครับ
สิแหละคนได้มากด้วยประสบการณ์ก็คือ จังพระเอกท็อปจังมาเดียวที่เพิ่นก็อยู่กับหมอลำมาตั้งแต่น้อยจนว่าได้
แม่นครับ
ใหญ่ค้าหมอลำ
แม่น
ครับก็เลย
ระบบหลังบ้านมันก็ถือว่าดีได้น้องนุ่งก็ฟังครับบ่ค่อยมีผู้ใดเว้ายากปานใด
ครับ
คันว่าเอาเตยล่าเตยล่าไปยืนถ่าเต็มข้างฮ้านแล้วสแตนบายบ่ได้บอกยาก
ครับ
ดีอยู่ดีอยู่
ดีใจน้ำ
คอยเบิ่งคอยแย่งในเด้อพี่น้องครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ครับขอบคุณพระเอกท็อปด้วยครับ
ครับ
นี่พามาหาพระเอกกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับนี่ครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยเป็นยังไงล้ำมาหามือ
โอ้ยวันคือเก่า ขอเงินคือเก่า
ถ่ายคลิปอะไร
ขอเงินคือเก่า
ปากเบี้ยวครับรีบแล้ว
ขากระรีบปากกระเบี้ยวไปถ่ายคลิปอะไร
โอ้ยขอบคุณพี่น้อง ที่มาเบิ่งมาชมคลิปกานต์ชัยลำเพลินโชว์
เออ
เจบีเป็นก้อนแน่นี่
บูการใช้ลำเพลินโชว์
พี่เปิดอีกซองนึงได้นี่
วันที่ 11เราต้องมีนัดกัน ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไปเพิ่นลงจากเครื่องจาก
โบลูละ ไปจากโมงกับสร้างมาตี 5กับยีไปตี 5
ไปอยู่ไปอยู่
เนาะ
สวดกันไปได้เฮา
เออ
พวกน่าจะลงประมาณ4-5 ทุ่ม ที่หาตัวเขาก็เล่นอย่างเงี้ยอยู่ร่างซิดได้เฮาหลุนเรื่องซิดได้
แม่น
บ่ได้ไปดอกข่อยทางคืนผมบ่อยากไป
เอาเป็นยังไงไปบ่รู้แล้วยีมาฮอดตอนใดแล้ว
ก็นั่นล่ะกับพูดถึงว่าถามมากกลางคืนผมบ่ได้ไปแล้วเขาก็อยู่หน้างานเนาะ
แต่ว่าขั้นช่วงยังสี่ก็ไปบ่ได้ยังว่าน่ะ
แม่น
ขั้นช่วงหัวค่ำมันก็ต้องอยู่นี่
แต่ว่าเขาก็ต้องกลับ ประมาณที่บินมาน่ะ
6 ชั่วโมง
เขาอาจจะกลับบ่ายมาถึงนี่2-3 ทุ่มจริงไหมประมาณนั้น
ถ้าเวลานี่ก็ไปลำบากอยู่เลย
ถามคุณพีท
เออ
เดี๋ยวพี่จีถาม
เออ
อยู่ใกล้มือกัน
ถึงกรุงเทพ5 ทุ่มใช่ไหม
แต่ว่าใจเราอยู่นี่แล้วบอโจบเนี่ย
ฮึบๆแล้ว
แต่อุ๋งอิงม้วนไปหนาคอยเบิ่งแล้ว
อุ้งยิงไปยังว่าแล้ว อุ้งยิงวันไปหนา
เอ้ยมันอย่างน้อพระฤาษีไปเลยเอาโอเคครับ มือแรงอย่าลืมขอบกุ้มครับ รายวัน 88 บาทเหมือนเดิม โอ้ยแต่งตัวผู้งามแท้
แขวเอาดิ
เออไอ้เขียวเน่บอกความจริงไหม
อุ้ยสันดาน
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับสวัสดีครับ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ